มันเกิดวิกฤตขึ้นมา ไม่ใช่เฉพาะในภาคของ เราก็ไม่น้อยหน้าที่อื่นนะ มีโคแบบสวยๆงามๆมาก
มทรสุวรรณภูมินะคะ ที่จะมาให้ความรู้เราหลาย ๆ เรื่องนะคะในของเราซึ่งอีกไม่นานเราจะได้รับ GI อีกหนึ่งตัวนะคะปลาสลิดตอนกำยานนะคะ
ของสุพรรณในสมัยก่อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากปลาสลิดแล้วก็มีปลา
ผู้เสวนาเนี่ยมีผู้แทนนะคะ หัวหน้าผอ.กลุ่มอย.
มาครบถ้วนแล้วทั้งหมด 330 ตัว 330 ตัว
ขออนุญาตเพิ่มนิดนึงนะคะ ทุกวันนะคะถ้าจะแต่ละด้านนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ มาได้ทุกวัน 8 วัน
มี 2 ประเภทคือเอาผู้กับเมียนะครับ
นะคะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ
ครับหลายคนก็อาจจะ ประทับใจในรสชาติของขนมจีนโพพระยา
หลากหลาย และวันนี้ดู นี่ก็ไม่ใช่ได้วัฒนธรรม สร้างสุข
ตรงนี้มีคนเดียว
แต่พอมาถึงมีอยู่สองลูก